ลงทุนเที่ยเดียวใช้น้ำสะใจ ค่าไฟบ่ต้องเสียแม่นบ่คุณพี่
โอ้ ยเจ้าสิมีอายุส่ำมันบ่ล่ะ มีแต่คนล่ะสิตายนี่จากมันโซลาร์เซลล์
ปลูกอะไรบ้างครับ
ข้าวโพด แตงโม แตงไทย ฟักทอง สองปีแล้วจ้ะ น้ำยังไหลดีมากค่ะ คุณภาพดี ใช้ดี ประโยชน์ก็ดีกับน้ำโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าเราบ่ทันมาแม่นบ่ล่ะ ถ้าผู้เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ลงทุนแผงจั่งซี้ เพิ่นก็ต้องเอาไฟฟ้า แต่เราไฟฟ้าเราบ่มีแหม เราก็ต้องเอาแผง แผงเราพลังแสงอาทิตย์แม่นบ่ ไฟฟ้าบ่มีเราก็ใช้ได้ เราลงทุนเทื่อเดียวเราก็ใช้ไปตลอดชีวิต มีผู้มาเบิ่งเด้ เขาว่าผู้ลงทุนไปจักบาทคือไหลดีแท้น้ำ ทีนี้เราบ่มีไฟเราก็ต้องลงทุนตัวนั้น มันแพงแหน่เราก็ได้คุ้มแม่นบ่ล่ะ เราคือเราใช้ตลอด
บ่ต้องมาเสียค่าไฟแม่นบ่
บ่ แต่ว่าถ้าไฟฟ้าเราสูบบ่ได้เราก็ต้องใช้ไฟฟ้า
อืม
สูบหลายเราก็กินไฟหลาย ก็เลยตัดสินใจมีเงินแล้วก็เลยลงทันตัว ไปซื้อเองเลย ไปซื้อด้วยตนเองนี่
อืม เป็นจั่งใดใช้น้ำสะใจ
เว้ย ก็เจ้าว่า บู๊ย เจ้าก็มาคือลงน้ำเหมือนโซลาร์เซลล์ดีแท้สาก็มีแล้วบางน้ำแค่ปังๆเพิ่นว่าเว้ยแดดมื้อใดดีก็ไหลดีเพิ่นปิดไว้เพิ่นก็น้ำสิล้นสา
อืม ก็ญ้อน ลงทุนเที่ยเดียวใช้น้ำสะใจ ค่าไฟบ่ต้องเสียแม่นบ่คุณพี่
โอ้ ยเจ้าสิมีอายุส่ำมันบ่ล่ะ มีแต่คนล่ะสิตายนี่จากมันโซลาร์เซลล์